เอาสวัสดีวันนี้เรามา เยี่ยมตาป้อนะครับ อัปเดต เดี๋ยวไปดูดิว่าตอนนี้ตาเราทำอะไร ตาครับ นี่ครับ โอ้ ได้ของใหม่มา ของใหม่มา
ของใหญ่เลย
ของใหญ่เลย เอารถเพลงให้ผมหน่อยบอกทีมงานเอาเพลงลง
เดี๋ยวไป อยู่เลย
โอเค ใหญ่เบิ่มเลยตัวไหน
เจ้าคนเนี้ยเขาใจถึงมากเลย
โอ้
แค่ดูมาตั้งแต่ชุดแรกเลยนะ
โอ
ชุดแรกตั้งแต่คันสี่สูบเทอร์โบที่ไปเพชรบูรณ์น่ะ
้ก็ยัง โอ
แกดูมา
้ ตัวนี้กำลังเข้ามาใหม่เข้ามาวันไหนครับเนี่ย
เข้ามาได้ 3-4 วันแล้ว
3-4 วันแล้ว
เอามาแล้วก็รื้อเลย
อัปเดตให้ FC ที่ถามดูว่ามาดิเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ มาธุระวันนี้ก็จัดเลย
มันเป็นตู้แอร์เนี่ยตู้แอร์ออกเลย
โอ้
แล้วเป็น reverse ทำเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นตู้ธรรมดาเอาเป็นธรรมดา
เอาแบบเป็นธรรมดา
เอาเป็นธรรมดา
มาเดิมๆนี้จะเป็นตู้แอร์
เอาตู้แอร์ตอนนี้เอาไปธรรม้ดาเลย
โอ
เดี๋ยว
ตู้แอร์ตัวนี้ของนอกลงมันลง
ทำให้ใหม่หมด เนี่ยดูนี่5 สูบครับรุ่นนี้
โอ
5 สู้บเนี่ยมาดูนี่4นี่มันเขียนไว้เลย45
ไหน โอ้
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มันจะมีเขียนบอกด้วย
L1 45
L1 45โอ้
45นี่
เป็นเครื่องยนต์5สูบ
5 สูบครับ1 2 3 4 5 5 สูบ
โอ้ เครื่องยนต์5สูบ
ครับแล้วตอนนี้หางเป็นธรรมดาครับไม่ใช่ไฟฟ้าหางธรรมดา หางไฟฟ้า
เป็นหางธรรมดา
ฮะ ธรรมดาสโล
กำลังไล่เก็บงาน
แต่เป็นเกียร์ออโต้
เป็นเกียร์ออโต้
ใช้ออโต้ก็ได้ธรรมดาก็ได้
ที่ว่าเกียร์ shuttle อะไรนะ
shuttle เป็นเกียร์ torque อะเกียร์ torque
ครับ
torque ก็ได้ธรรมดาก็ได้ใช้ได้หมดทั้งสองระบบ นี่ slow มัน เดี๋ยวทำให้แบบ เดินหน้าปุ๊บไปเนี่ยกระชากถอยหลังปุ๊บเลย
วิ่งปื๊ดเลย
ปุ๊บปุ๊บไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้
โอ้
ส่วนมากเขากลัวกันเพราะเขาซ่อมไม่เป็น
ครับ
แต่นี้มากับเรานี่ไม่ต้องห่วงรับประกันได้ รับประกันเลย
อันนี้รูปเครื่องโอ้ชอบ
ภายใน5 ปีนี่รับประกันไป5 ปีไม่เรื่องเกียร์นี่
ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์เรื่องเครื่องเลย
ไม่ต้องกลัว เรื่องเกียร์ออโต้นี้รับประกัน เพราะว่าเรานี่ เซียนเลยในยุทธจักรเขารู้จักเราหมดรู้แล้วรู้จักเราหมดว่าอูเฮียป้อนี่ทำได้เกียร์ออโต้นี่ ตัวนี้มันเขาไม่ค่อยได้ใช้งาน
เป็น ครับ
มาจากญี่ปุ่นมันใช้ลากจูงมาก เนี่ยมันลากจูงเนี่ยดูเลยรูเฟิร์กหมดเลย
อันนี้รู้เลยว่าเขาใช้ลาก
เขาลากจูงเพราะว่าระบบเนี่ยดูเนี่ยมันไม่ได้มีรอยสึกเลยไหม ไม่ได้ใช้งาน พวกเนี่ยรูเลยเนี่ยไม่มีรอยสึกเลยเขาไม่ค่อยได้ใช้งาน
โอ้ แสดงว่าเจ้าของรถเนี่ยอยากได้ของใหญ่
หู หูโซ่นี่ก็ไม่มีรอยสึกเลย
โอ้ตัวนี้ยังไม่มีรอยสึก เออ
เขาอยากได้ของใหญ่เขาก็ดูติดตามมานานแล้วเขาเป็นข้าราชการ
ครับ
อยู่กรุงเทพแล้วเขาไปซื้อบ้านอยู่เชียงใหม่
อืม
เสร็จแล้วก็เลย อยากได้ไปเลยมาซื้อที่อยู่ที่ อุทัยธานี
ครับ
150 ไร่
โอ้
ซื้อจะได้ตัวเล็กก็ทีแรกก็จะเอา33 ผมบอก33มันจะเล็กไปถ้าที่เยอะขนาดนั้นจะปลูกไผ่
ครับ อืม อ
ตือนนี้ก็เลยว่าถ้าเอาอย่างนั้นอ่ะ
ม
มันคนขับเราไม่เก่งเนี่ยไม่อยากให้ใช้เทอร์โบให้ใช้ธรรมดา
อืม
ถ้าคนขับเก่งอยากให้ใช้เทอร์โบอยู่แต่ว่า ถ้าเรา ใช้5 สูบเนี่ยสบายใจไปเลย
อืม
คือไม่ต้องเร่งมาก
พืดไปเลย
ปื๊ดๆไปเลย
อืม ตอนนี้เราจะไล่ตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราต้องโอ้ต้องถอดนี่ออกด้วย
เนี่ยแล้วรื้อหมดทั้งหมดอะรื้อทั้งคันเลย หมดเลยรื้อหมดเลยทุกชิ้นเลยเครื่องเนี่ยดูซีลมันยังน็อตยังไม่เคยถอดเลยเนี่ย
โอ้ ต้องมาถอดใหม่
มันยังไม่เคยถอดเลย
อืม
รถคันนี้ยังไม่เคยรื้อเลย
แล้วตาต้องมาถอดไล่ใหม่
รื้อหมดเลยเนี่ยเครื่องเนี่ย้
โอ
รื้อหมดทุกชิ้น พวงลงอะไรเนี่ย
ไล่เปลี่ยนซิลใหม่
หมดนะทุกอย่างเลย
ทุกที่เลยกิฟล็อกพวกนี้
นะ
ไล่เช็คหมด
ตรงฉีดต้องเช็คใหม่หมดพวกนี้เช็คใหม่หมดเลย
หัวฉีดต้องไล่ใหม่เช็คใหม่อีก
นี่พวงมาลัยมันโอ้โหมันใหญ่จริงๆเลยดูดิ้พวงมาลัย
โอ
power มัน
ดู power ด้วย
เนี่ย power ใหญ่มาก
โอ้ ต้องถอดออกมาไล่เก็บทำความ
ใหญ่ ไล่หมดเลยไล่หมดเลย
อืม
เจ้าของเขาก็ ไม่เคยเห็นกันเลยโอนเงินให้แสนเลย
อืม โอ้
ป๋าไปเลยเท่าไหร่บอกมาบอกผมอยากได้แสนเอาแสนโอนให้เลย
โอ
โอนมาแสนผมก็เลยเอามานี่
้
ลอตเตอรี่ก็ได้แล้ว
ตัวนี้ลงที่ไหนนะครับเนี่ย
รถ ฮะ
ตัวคันนี้ลงที่ไหน
จะไปเหรอ
ไม่ใช่ที่จะไปไหน
จะ ไป อะไรอุทัยธานี
อุทัยธานี
ครับอุทัยธานี
โอ้
ไปอุทัยธานีครับ
อุทัยธานี
ไอ้คัน
อ่า
โน้นก็
ก็กำลังเก็บงานอยู่ข้างใน
ไป เก็บงานนิดหน่อย
เอาดูชมตัวนั้น
ครับ
นะครับ ดูดิ
ดูถังน้ำมันสวยเลยเนี่ยถังน้ำมันสวย
โอ้
ทุกอย่างสวยหมด เนี่ย
คันนี้รอแล้วคันนี้
คันนี้ รอไอ้นั่นอย่างเดียวรอไปเอาผ่านอย่างเดียวไปเอาผ่านสั่งผ่านเขาไว้
ผานนี้เป็นผานห้าโอ
ผ่านห้า ตอน้นี้ ยังไม่เอาใบมีดไม่เอาอะไรเพราะเงินของเขาน้อยแต่ว่าเขารออยู่รอเดี๋ยวหาถ้าได้ตังค์อยากติดใบมีดเลยใจเขาน่ะแต่มัน
ตอนนี้ก็คือได้แต่ผานอยู่ผานหลังอยู่
เอาจะผ่าน
โอ
แต่มันก็รถมันก็สมบูรณ์แล้วเนี่ยไปลงไปเดียวได้หมดเลย
้ อย่างสวยอย่างหล่อเลยนะครับ
ฮะ
ไม่ผิดหวังคันไหนก็ช่างนะไม่ว่าจะเป็นพวกสีพวกล้อพวกยางพวกเบรกพวกคลัตช์พวกเครื่อง
สวยดูดิ กิ๊บเลย คันนี้ไปจังหวัด
นี้ โอ
แพ้ร่
คันนี้ลงแพร่
ครับแพร่
อย่างเนียบเลย
เจ้าของก็โทรมาคุยเมื่อวันก่อนนี่ว่า ป๋าทำเรื่อยๆเลยผมรอกะว่าสิ้นเดือนนี้ถ้า ได้เงินมาจากลูกอ่ะก็จะติดใบมีดไปเลย
ครับ โอ
ให้ติดใบมีดไปเลย
้ อย่างเนียบเลยนะ นี่เจ้าของไม่ได้เห็นก็ ก็ถ่ายให้ดู
คันนี้คันของโคราชไง
โอ้
โรตารี่สวยแกอยากได้แต่ว่า
อืม
ตังค์ไม่พอจะติดไอ้นี่ไปก็เอาแค่ผ่านไปก่อนแต่รถแจ๋วเลยเครื่อง
อย่างเนียบเลยนะ
โมเล power ดูถ้อยเสียกันแค่ถ้อยเสียก็กินขาดแล้ว
อืม
เบาะก็ใหม่หมดทุกอย่างใหม่หมด คลิปเลย
อย่างงามอย่างงาม
เนี่ยดูดิพักเท้าสองชั้นใช่ไหมเนี่ย
อืม
มันมีพวกมีฟองไอ้นั่นนะมียางลูกยางแดงดึงดึงเหยียบ
สองชั้น
แจ๋ว สวย
ความหล่อไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่ต้องพูดถึง เนียบเก็บละเอียดยิบเลย ฮะ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเลยเนี่ยดูเครื่อง แจ๋ว
ดูเครื่องนะฮะ
ดูไดสตาร์ทไดชาร์จใหม่เยี่ยมเลย ซื้อใหม่ให้เลย ฟองน้ำก็ใหม่เดี๋ยวแบตเตอรี่จะซื้อให้ใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยกองเครื่องอะไรเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่หมด
ใสๆเลย
ใส่ๆเลยไม่มีการจกตากัน้
โอ กิบล็อกพวกอะไรนี่ใหม่หมดเลยนะครับท่อยางพวกนี้เก็บใหม่หมดนะ
โอ้ใหม่หมดเลย ใหม่หมด ใหม่เลยของใหม่หมด
โอ
ไม่ใช่ของเอาของเก่ามาพ่นสีของใหม่หมด
้ แบตนี่ก็จะเป็นของใหม่ให้
ของใหม่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนของใหม่ให้
โอ้
ไดชาร์จนี่ใหม่สายพานใหม่ ไฟนี้เดินใหม่หมดเลย แต่ไฟเดินใหม่หมด
ไฟนั้นต้องไล่ใหม่
ตรงไหนที่จุดน้ำมันนี่เราจะ
อืม
ทาสีแดงไว้ให้
ครับ
นี่ที่ดูน้ำมันนี่ในวัด้
โอ
นี่ตัวนี้เติมน้ำมันเราจะทาสีแดงไว้ให้ ทำให้ ใกล้เคียงของใหม่ที่สุด ดูนี่ฟิว ระบบการเดินไฟนี่ฟิวใหม่หมดล้างสะอาดสวยงามนี่สายไฟนี่เดิน
โอ้ อืม
สวยงามเลย มาดูข้างนี้ครับนี่ด้านนี้ ออกมาแล้ว เรียกว่าไปให้เจ้าของไม่เตะอะไรกัน นี่ เครื่องยนต์เนี่ยดูอะไรกัน การเก็บงานนี่ละเอียดเนียบ
อย่างเงียบเลย อย่างสวยอย่างหล่อ
ของทุกอย่าง แต่เธอ นั่น
อืม
เรียบร้อยหมดเนี่ยดูท่อยงท่อยางนี่ กรองอากาศนี่
อืม
เนียบเลยไม่ต้องห่วง
อย่างสวย
ดูคันทรงคันเซิงนี้ไม่มีรอยออก ไม่มีรอยออกครับ
อืม
ใหม่ไม่มีรอยออกเลยใหม่ทั้งสองข้างไม่ใช่ว่ามาออกใส่ไว้ไม่มีรอยออกครับของไม่ออก
อืม
สั่งใหม่ให้เลย
อย่างเนียนเลยนะครับอย่างเนียนเลย
ครับ เนี่ยไม่มีรอยต่อเนียนเลย ลูกหมากลูกมือนี่เนียนหมดไม่มีการต่อ หม้อพักน้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่
อย่างสวยอย่างหล่อ
ครับดูท่อไอเสียก็เหลือกินเลยเบาะก็ใหม่หมด
ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว
หม้อน้ำล้างให้ใหม่หมดแล้ว
ระบบสตาร์ท หม้อหนุ่งหม้อน้ำระบบความร้อนเครื่องยนต์
ครับ
พวกนี้ไล่อย่างเนียนเลย
ไม้เรือนไม้ขึ้นหมดทุกอย่าง
คันนี้สตาร์ทได้ไหมครับ หรือว่าไงช่างเขาว่าไง
ยังขาดอะไรเขียวติดไม่ได้ยังไม่ได้ มันติดแล้วนะเก่ามันติดเรียบร้อยหมดแล้วเขาฟังเสียงแล้ว
อ๋อเรียบร้อยมาแล้ว อ๋อ
ยังไม่ได้เติมน้ำมันอย่างเดียวเพราะเรา
ยังไม่ได้ไล่แต่น้ำมันใส่ ตอนนี้เพราะว่าเราเก็บถังเก็บอะไรไปทำสีเพิ่งไล่ประกอบนะครับ
ไม่ได้น้ำมัน ตอนที่เขาซื้อนะเราก็ติดให้เขาฟังเสียงแล้วเครื่องมันเรียบร้อยหมดแล้วแต่นี้เราถอดมันพ่นสีไงต้องล้างถังใหม่หมด อย่างนั้นโซล่ามันเยิ้ม
ทุกมุมนะครับไม่ว่าจะบนจะล่างเป๊ะหมดน็อตใหม่หมดเป๊ะเลยโอ
ฮะ เรียบร้อยเป๊ะหมดเลย ลูกยางลูกเยิงนี่ใหม่หมดลูก้ยางกันสั่นสะเทือนนี่หลังคาก็ใหม่นี่กำลัง หลังคาก็ใหม่
หลังคากำลังไล่ให้อยู่
ไม่ทำใหม่เลยครับเนี่ย
โอ้
ใหม่เลยผ้ายังไม่ได้ผ้ามาคลุมไม่ใช่ได้ผ้าใหม่เอี่ยม ส่งมาแล้วก็ผ้ายังอยู่โน่นผ้าก็มาเดี๋ยวก็
ผ้าก็มาหลังคาก็ใหม่
เดี๋ยวยิงลงไปก็จบแล้ว
โอ้นี่คันนี้รอสักครู่รอสักครู่คันนี้เสร็จแล้วก็ ชอบคันใหญ่
เล่นต่อคันนี้เลย
คันใหญ่นี่มาต่อคันใหญ่ใหม่นี่นะ
ครับ
เนี่ย กำลังไล่เก็บ
เนี่ย ถ้าใครอยากได้ใหญ่ก็ต้องแบบนี้แหละ
ถ้าใหญ่นี่ต้องสั่งไว้เลยว่าจะได้ขนาดเท่าไหร่
อยากได้ขนาดนี้
นะครับมีงบเท่านี้เท่านี้อยากได้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมก็
ตัวเนี้ย 350,000 ครบหมดเลยคือใบมีดอันหนึ่ง
350,000 ใบมีดหนึ่ง
หางอันหนึ่ง
ฐานหลังหนึ่ง
ผานหลังเนี่ยมันจะเป็น ไม่ใช่เล็กๆมันจะเป็น24ไม่ใช่ 22ใบ
โอ้
24 นิ้ว
ใบ24โอ้ยางใหญ่
ใบใหญ่เริ่มอย่างใหญ่เลย
โอ
แล้วก็
้ เป็นใหม่ใช่ไหมของใหม่
ใหม่ของใหม่หมดสิครับ
โอ้
โรตารี่เก่าญี่ปุ่น
โรตารี่เก่าญี่ปุ่น
เมตร 80 มาแล้ว
เมตร 80มาแล้ว จัดชุดใหญ่เลยตัวไหน
ของญี่ปุ่นยัง แบบสวยๆอย่างนี้เลย
โอ้
ส่งรูปให้เขาดูแล้วเจ้าของให้เจ้าของดูแล้วเจ้าของยกโป้งโอ้โหสวยจริงๆยางก็เนียบเลยเนี่ยยาง
ครับ โอ้
ยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยยังไม่ล้างสะอาดสวยๆเลย เดี๋ยวยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่
แสดงว่ารถมานี่วิ่งในไทยน้อย
ครับ
โอ้
แจ๋วคันนี้แจ๋วมากเลย
งามงามงาม
สวย เดี๋ยวทำออกมาแล้วนี่ให้ตกใจเลย
เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงประมาณครับประมาณ
ผมกะว่าไม่เกินเดือน
ไม่เกิน1เดือน
เพราะว่าเราเสร็จช่วงนั้นแล้วมันก็ว่างแล้วคันใหญ่ก็ไปแล้วเนี่ยจะเสร็จ้แล้วตอนนี้ถามคนจะลุยคันนี้เลย
ว่างแล้ว โอ โอ้
วันจันทร์นี้ก็จะเอาของเข้าลงครึ่งแล้ว พวกเสื้อสูบเนี่ยแล้วถ้าไม่ดีเราเปลี่ยน
ครับ
ปลอกสูบใหม่หรือสูบใหม่หมด
โอ
เปลี่ยนลูกสูบ้ให้ใหม่หมด หรือว่าไม่ดีเปลี่ยนใหม่หมดวะ
ครับ
ไอ้พวกคาหน้านี่ตรงไหนไม่ดีเปลี่ยนใหม่หมดเช็ค แต่ล้อเลยหลังนี้ไม่มีปัญหาตรงนี้ไม่มีฟรีเลยนี่ไม่มีขยับเลย ถึงเปี้ย เฟืองมันไม่มีขยับเลยเนี่ย
ถ้าเป็นแรงคูโบต้าบ้านเราประมาณกี่แรงครับเทียบ
ล้อนะ ตัวนี้ก็ประมาณ60แรงอ่ะ 70แรงอ่ะประมาณ70 แรง
60 แรง 70 แรงได้โอ้โห
พอดูยางหลังมันที่นี่เราให้ผมจะดึงให้ดูนี่มันสูงมากเลยอ่ะมันใหญ่
ใหญ่อยู่ มันใหญ่นะ
โคตรสูง
โอ้
มา ดูดิ
โอ้
มันไม่ใช่เตี้ยๆเลย
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ครับ
ใหญ่มากเลย
ชอบแต่ว่ามัน5 สูบนะ
แรงตัวนี้ตัวถ้าลงน้ำนี่เป็ดอายอ่ะ วิ่ง เป็ดอายเลยลงน้ำนี่ แรงตัวนี้แรง แล้วไม่ต้องกลัวนะวินได้เลยไม่ต้องกลัวพังเพราะว่ามันเป็นระบบเฟืองจักรวาล
เฟืองจักรวาลโอ
สามตัวขับไล่กัน
้ ครับ
ตัวใหญ่อยู่นี่เฟือง sprocket อยู่นี่และตัวเล็ก
วินนี่ยกล้อเลย
อ๋อวินนี่หมุนกลับหลังก็ได้ เพลาดูมันโต3 นิ้วครึ่งอ่ะ
โอ้
เนี่ยเพลาโตมากเลยโตกว่าควอดอีก
โอ้โตกว่าฟอร์ดไปนะ
ตั้งแต่ทำมาเนี่ย
ครับ
ขายไปประมาณ 30-40 คันยังไม่เคยมีคันไหนขาดเลย
โอ
ข้างท้ายยังไม่เคยมีพังเลยขนาดวินยังไงก็ไม่เคยพัง
้ โอ้
เขา ตั้งขายไปเนี่ย บ้านสาวเล้านี่
ครับ
ขายเป็น10 คัน
ครับ
บ้านไอ้ บ้านเลื่อมเนี่ย
ครับ
ก็ไป 4-5 คันสามพร้าวก็ไป 5-6 คัน
โอ
ยัง้ไม่เคยมีปัญหาเลยไปไกลๆก็ยังไม่เคยมีปัญหาท่อนท้ายนี่ ชั้นหน้านี่ไม่เคยได้ซ่อมเลยไม่เคยมีใครซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ ขายเลย เพราะมันใหญ่มาก
เจ้าของนี่ยังไม่เห็นรถเลย
ยังไม่เห็นเลยแต่เขาเชื่อมือเชื่อมือ
เอาแต่รุ่นนี้ละถ่ายรูปมาให้ดูเอาตัวนี้ละ
เชื่อมือ
เอา FC คนต่อไปอยากจะเป็นเจ้าของก็สั่งจองตาป้อได้เลย โทรสอบถามอยากได้รุ่นนี้ละรุ่นนี้ละ
5 สูบเนี่ย
อย่างเงี้ย 5 สูบ
หรือจะ
ตัวนี้เขาเรียกว่า
เอา 4 สูบเทอร์โบก็ได้มันก็
L1 45 เคย
45 5 สูบ
เห็นแต่บ่อยๆก็จะเป็น L1 26 L1 28 L1 33 มาแล้วตัวนี้ L1
33 เนี่ยตัวนี้ใหญ่สุดของคูโบต้าเนี่ย
เต็มๆเลยนะครับ L1 โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่สุดยังครับเนี่ยท็อปนะ
ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดแล้ว โอ
ที่ของ L1 ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว L1 ใหญ่สุดมีตัวแค่นี้
้ นี่ละใหญ่สุด L1 5 สูบ
ดูคานหน้ามันแล้วกันดูคานหน้ามันโอ้โห้
โอ ย
เฟืองหน้าเฟืองท้ายเฟืองขับหน้ามันนี่
ครับ
เฟืองกระด้งมันใหญ่ขนาดนี้
โอ้
ไม่เคยมีปัญหาเลยคานหน้ามัน
โอ
ไม่เคยว่าลูกปืนแตกหรืออะไรแตกเลยคานหน้านี่เฟืองมันตัวใหญ่มาก
้ เบิ่มเลย
เฟืองจานมันหู เบิ่มเลย
สุดยอดสุดยอดตัวนี้
สุดยอดครับตัวนี้
ชอบเลย โอ
เนี่ยดูที่ล้อมันไม่มีตึงไม่มีขยับเลย
้ แน่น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 
เปลี่ยนยางใหม่ก็สวยแล้ว
เอาโดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก1
พ่นทำสีใหม่
เดือนเนาะตา
ฮะไม่เกินนี้นัดกันแล้วว่าไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้1 เดือน ก็จะไล่สี
แกบอกไม่ต้องรีบทำตามสบายเลย
ยางหน้านี้ต้องเปลี่ยนใหม่ไหมนะ
เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ให้เลย
โอ้ยางหน้านี้จะได้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ให้เลย อย่างหลังไม่ได้เปลี่ยนแต่ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่
โอ้ ยางหลังนี้เต็มๆอยู่ยางหน้านี้ต้องเปลี่ยนใหม่ถึงจะรอ
เปลี่ยนให้ใหม่ หน้ามันกว้างอ่ะดี
โอ
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่มันหน้าดอกก็ใหญ่แล้วหน้าก็กว้างขึ้น
้ หน้ามันจะเต็มขึ้นโหดขึ้น โอ้อยากเห็นแล้วล่ะอยากเห็นแล้วบอดี้
เสียงนี้โหไม่ต้องห่วงอ่ะ
เสียงนะ
โหเสียงสุดยอดเลย
ปั้น
ฮัมฮัมฮัม
ชอบชอบชอบแล้ว
เครื่องมันนี่เทคโนโลยีของเยอรมันตัวนี้
โอ
มัน้เหมือนกับเบนซ์5 สูบอ่ะเหมือนกับไอ้ยูนิมอกอะเครื่องตัวเดียวกับยูนิมอก
ครับ โอ้
เครื่องมันตัวเดียวก็อยู่ในหมอกละ
เสียงเนี่ยโอ้ลั่นเหมือนกับเทอร์โบเลย
ครับ
ฟิต
2430 2403เนี่ย
โอ้
2437 ซีซี
37 2437 ซีซี5สูบ ตอนนี้ตากำลังไล่เก็บงานอยู่ ล้างทำความสะอาด
นี่เราเอามาล้างก่อนล้างแล้วมันจะได้รื้อ
ครับ
ง่ายขึ้น
ล้างก่อนรื้อ
เราก็รื้อท่อนหน้าก่อน
ท่อนหน้านี่จะถอดชุดออกหมดเลย
หมดเลยหมดเลยต้องรื้อทั้งคันเลยทุกชิ้น
โอ้
ทุกคันเนี่ย
พวงมาลัยเนี่ยพวกนี้ถอดออกให้หมด
หมดเลยครับพวกนี้ออกหมดเลย
โอ้
ไม่งั้นมัน เดี๋ยวมันไปแล้วจะมีปัญหาเรื่องซีลน่ะ พวกต้องเปลี่ยนซีลพวกลูกยาง
ทุกอย่างซีลที่เป็นซีลต้องเอาออกให้หมด
ต้องออกให้หมดทุกอย่างเหมือนท่อ้ยางเงี้ยผมตัดทิ้งเลยผมไม่มีการถอดน็อตตัดทิ้งเลยเปลี่ยนใหม่หมดเพราะมันมีอะไรทุกชิ้น
โอ อะไรเนี่ย FC ว่ากลัวไม่มีอะไร
มีทุกชิ้นครับ
มีทุกชิ้น
มีทุกชิ้น
มีทุกชิ้นไม่ต้องห่วงนะอะไร สั่งจองได้สั่งโทรสอบถามได้มีให้ นี่ อย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
สวยครับไม่ต้องห่วง น็อตไม่เคยแกะเลยรถไม่เคยแกะ ฝามันโอ้โหทำแข็งแรงตัวใหญ่
ชอบแต่ว่าเกียร์ออโต้ด้วยนะ
ครับ
เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเรา manual เองก็ได้ใช่ไหมโอ้
ได้ ใช้คลัตช์ก็ได้ไม่ใช้คลัตช์ก็ได้
โอ้
ก็เหมือนฟอกลิฟต์เลย
ครับ
แต่ว่ามีคลัตช์
โอ
ถ้าเราอยากให้หยุดแบบหยุดเราวิ่งวิ่งไปให้หยุดก็เหยียบคลัตช์ก็ได้
้ ครับ
หรือไม่งั้นเรากระชากถอยบ้างก็ได้
โอ
แล้ว
้
วิ่งวิ่งไปเร็วๆเงี้ยเรากระชากถอยหลังปึ๊กเลยยกล้อเลย
โอ้
จะอันตรายถ้าคนไม่เคยอันตรายกระชากมามันปึ๊บเลย ตอนนี้มันต้องมีล็อกไว้เนี่ยต้องทำล็อกไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กขึ้นไปเล่น ไปเกียร์มันเข้าง่ายๆมัน
ครับ
ง่ายๆโดนนิดเดียวมันไปเลยเนี่ยตอนนี้เราต้อง
โอ้
safety ไว้ให้เดี๋ยวจะเอาทำตัวล็อกไว้ให้
จะเป็นระบบ safety อีก
ผมทำไว้ให้เนี่ยมันจะมี safety อยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้
เวลาเราเหยียบคลัตช์แล้วก็ล็อกไปเลย
ครับ
ล็อกไปไม่ เวลาจะทำอะไรที่เครื่องไว้เราต้องล็อกคลัตช์ไว้ตลอด จะต้องบอกคนขับเลยว่าต้องล็อกคลัตช์ไว้ตลอดก็เหมือนพวกธรรมดานี่ก็ต้องล็อกคลัตช์ไว้
โอ้
ไอ้เกียร์ shuttle มันเข้าง่าย
เข้าง่าย
ผลักนิดเดียวก็เข้าแล้ว
ไปเลย
ครับมันไปเลยถอยหลังเดินหน้าเร็วมาก
โอ้
หรือคนลงไปซ่อมรถก็ไม่ได้เผื่อใครไม่รู้มาโดนมันเข้าเลยอ่ะ
โอ
เหยียบ้ตายเหยียบคนตายมันต้อง ยังไงก็ต้องล็อกคลัตช์ไว้ก่อนเลย
ล็อกคลัตช์ไว้ก่อน
safety ไว้ก่อนทุกรุ่นนะผมทำให้หมด
safety ไว้ก่อน ทุกรุ่นทำ safe ไว้ให้
เราทำ safe ไว้หมด
โอ
เหมือนเบรก้มือเนี่ยผมใส่ให้ได้หมดใส่ให้หมด ต้องทำให้หมด
เอา FC ที่สั่งจองก็ได้เห็นแล้วโฉมหน้าติดขัดอะไรก็แจ้งเม้นต์มาเลยนะครับเราจะได้มาถ่าย
ถ้าใครเอาก็
ให้พวกเราได้ดู
จองต่อได้เลย
ใครจะเอาก็ติดต่อเลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ นะทุกรุ่นจะเอารุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เหมือนกับตัวนี้ใหญ่สุดแล้ว นะครับใหญ่สุดแล้วนะครับที่ตั้งตัวนี้อยู่ที่นะครับอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
นี่ใหญ่สุดแล้วเนี่ย
จังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์
นะครับสนใจก็ ติดต่ออาจารย์นั่นแหละ
ครับ ติดต่อมาเลยหรือโทรเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับตาป้อโดยตรงเลย วันนี้ก็อัปเดตให้ FC พวกเราได้ชมกันเท่านี้โอเคขอบคุณที่รับชมติดตามครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ